ฉันกลายเป็นลูกสาวบุญธรรมของท่านนายกตอนที่ 17 มีข่าวลืออยู่สองอย่างที่เหล่าอัศวินรับรู้ ความจริงที่ว่าคุณหนูถูกรับเลี้ยงมาจากสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ข่าวลือที่ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณหนูคือลูกนอกสมรสของท่านนายก นอกจากนี้ครั้งแรกที่เธอมาที่คฤหาสน์ของท่านนายก สภาพร่างกายของเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แม้ว่าจะไม่ได้แสดงออกให้เห็นได้ชัดแต่ทุกคนต่างก็เป็นห่วง แต่ว่า รู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นเธอสุขภาพแข็งแรงขึ้นและมีรอยยิ้มที่สดใส ถึงแม้จะไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเรียกว่าหัวเราะอย่างสดใสได้หรือเปล่า คงไม่มีเด็ก7 ขวบคนไหนสนุกกับกล้ามเนื้อขนาดนี้แล้ว ลูกของพวกนายก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม แบบนั้นที่ว่าหมายถึงแบบไหนเหรอครับ แบบเด็กที่ดูชอบกล้ามเนื้อมาก ฮ่า ๆ ๆ เป็นธรรมดาที่เด็ก ๆ ในวัยนั้นจะชอบสิ่งที่ผู้ใหญ่อย่างเรามองว่าแปลกครับ พวกลูกชายของกระผมเองก็หมกมุ่นอยู่กับสิ่งแปลก ๆ ในตอนที่เขาอายุเท่ากับคุณหนูครับ น่าจะเป็นกระดาษ ลูกสาวของกระผมก็เอาแต่สะสมหินมากมายเต็มไปหมดลงในกล่องสมบัติครับ ฮ่า ๆ ๆ แบบนั้นยังน่ารักนะ ลูกชายคนโตของผมเขาเก็บซากหอม ทุกคนต่างก็ค่อย ๆ เล่าความลำบากในแต่ละช่วงเวลาของการเลี้ยงลูกตัวเองมา และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ฉันได้ฟังประสบการณ์ของพวกเขา น่าแปลกใจที่ฉันเองก็รู้สึกเข้าอกเข้าใจพวกเขา ตอนนี้ท่านนายกเองก็ได้เป็นพ่อคนแล้วท่านมีเรื่องกังวลใจอะไรนอกจากการเลี้ยงลูกไหมครับ คือว่าลูกของฉันฉลาดมากครับ ลูกหลานของพวกนายตอนอายุ7 ขวบเคยใช้คำศัพท์อย่างคำว่า ยักยอกเป็นไหม แล้วเธอก็บอกอีกว่าเธออ่านหนังสือนิทานที่ฉันซื้อให้มาหมดแล้ว ในห้องของฉันมีหนังสือมากกว่า50เล่ม เป็นไปได้ยังไงที่เธออ่านทั้งหมดนั้นจนจบในระยะไม่ถึงเดือน แล้วก็ต่างกับเด็กคนอื่นที่แค่เห็นฉันก็ร้องไห้แล้ว แต่เธอกลับกล้าหาญและไม่กลัวอะไรเลย มิหน้าซ้ำยังเถียงและจะตีฉันด้วย แล้วเธอก็ยังอบคุกกี้และให้เป็นของขวัญอย่างน่าชื่นชมด้วย พูดไม่หยุด ดูเหมือนว่าเธอจะมีความสามารถหลายอย่าง ฉันจำเป็นต้องคิดให้ดีว่าจะสั่งให้เธอทำอะไรดี อาครับ อย่างนั้นเหรอครับ น้ำหนักก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วหน้าตาก็สดใสราวกับดอกไม้ คล้ายฉันเลย แต่แค่เป็นเลดี้ของตระกูลโบเลโอทิสอย่างเดียวก็ต้องเห็นคนอื่นมาคอยพิมองพิเทาใส่เธออยู่แล้ว แล้วยิ่งหน้าตาแบบนั้น ก็มีคนคอยมาสยบแทบเท้ามากแค่ไหนกันนะ จริงจังที่สุด แล้วจะให้พวกเราทำยังไงล่ะ ฮ่า ๆ ๆ ว้าว เอาอีก เอาอีก ถ้าอย่างนั้นรอบนี้คุณหนูร้องเพลงให้หน่อยได้ไหมครับ พวกเราจะลองเต้นให้ดูครับ จะเต้นตามเพลงเหรอ ก็ได้ค่ะ ฮึ ๆ ชอบกล้ามเนื้อมากที่สุด ทุกคนจงมารวมตัวกัน กล้ามแขนบน กล้ามท้องแขน กล้ามอก กล้ามท้องดีไปหมดเลย ช่วงล่างก็เยี่ยมยอด กล้ามสุดยอด อ้า กล้ามเนื้อ ท่านนายก ลูก ๆ ของกระผมไม่ถึงระดับนั้นครับ กระผมด้วยครับ คุณหนูค่อนข้างพิเศษนะครับ แน่นอนว่าอัจฉริยะต้องมีอะไรที่แตกต่างอยู่แล้วครับ ฮ่า ๆ ๆ ๆ ว้าว ตื่นเช้าจังเลยนะคะ อรุณสวัสดิ์ หิมะกองสูงเท่าคนเลย ฉันเพิ่งเคยเห็นมันตกหนาขนาดนี้ครั้งแรกเลย ปีนี้ค่อนข้างตกลงมาน้อยค่ะ จริงเหรอ นั่นน่ะนะ แต่มันตกลงมาสูงเท่าคนเลยนะ ปีที่แล้วตกลงมาทับถมกันสูงจนถึงชั้นสองเลยค่ะ สถานที่ที่ผู้คนใช้งานในคฤหาสน์โบเลโอทิสช่วงฤดูทั้งหมดจะใช้ห้องตั้งแต่ชั้นสามขึ้นไป ที่ที่ฉันกับลุงอยู่ก็คือห้องชั้นสาม ห้องนั่งเล่นชั้นสามสินะ วันนี้อยากใส่ชุดแบบไหนคะ ดูดีหมดทุกชุดเลย ถ้าอย่างนั้นตัวนี้ดีมั้ยคะ ลุง หลับฝันดีมั้ย ฝันดีมั้ย ฝันถึงฉันมั้ย ถ้าฝันถึงเธอดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ฝันดีนะ จะหาเรื่องกันอีกแล้วใช่มั้ย ทำไมลุงไม่เห็นถามเลยว่าฉันฝันดีมั้ย ถึงไม่ถามก็ดูออกว่าหลับฝันดี ไปสนามฝึกมาเหรอ ตัวลุงชุ่มชื้น กลิ่นหอมสบู่เลย อ่า แล้วก็ ได้กำหนดวันที่จะออกไปล่าสัตว์ปีศาจแล้วล่ะ เมื่อไหร่ พรุ่งนี้ ทำไมมันเร็วจัง นี่มันช้าไปด้วยซ้ำ จริง ๆ แล้วต้องไปตั้งแต่วันนี้เลย ฉันจะไปหลังจากที่ได้เจอครูสอนพิเศษของเธอก่อน ครูสอนพิเศษ พระเอกแบบ พระเอกของเราแบบหลงลูกสาวมาก ไปต่อให้เด้อทุกคน บ๊ายบาย